เมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีพิธีหล่อพระ ณ โรงหล่อพุทธนิมิตมงคล อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและหน้าที่การงาน ต้อนรับปีใหม่ 2560 โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ จุล พรหมคุตโต เจ้าคณะใหญ่ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร เมตตาเป็นองค์ประธานพิธี โดยจะหล่อพระอุปคุตปางจกบาตรหน้าตัก 9 นิ้ว จากนั้นจะนำพระอุปคุตปางจกบาตรนี้ไปประดิษฐานที่สัปปายะ ณ สถานปฏิบัติธรรม วิมุตติสุขสถาน อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ ด้วยขนาดหน้าตักอันเป็นมงคล 59 นิ้ว ตรงกับเลขมหาเศรษฐี ด้วยปัญญาและคุณธรรม ด้วยบารมีอันยิ่งใหญ่ของท่าน อานิสงส์หนุนนำให้เจ้าภาพและผู้มาร่วมบุญด้วยจิตบริสุทธิ์ แคล้วคลาดจากอุปสรรค ภัยพาล ศัตรูหมู่มาร เคราะห์ภัยทั้งหลาย มีบารมี มีความอุดมสมบูรณ์พูนสุข เสริมโชคลาภให้สมดังปรารถนา มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
เรียกว่าทำการสถาปนานะคะ